มันมีคำหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันตลกร้ายมากเราผ่านบ้านบ้านหนึ่งเขาก็กำลังล้างบ้านกันอยู่เนาะแล้วเราบอกว่าพี่เอาอะไรไหมหนูมีน้ำหนูมีเอ่อเครื่องปั่นไฟให้ชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยว่าเออชาร์จแบตหน่อยก็ดีจะได้เก็บแบตเดี๋ยวโทรศัพท์จะได้ถ่ายรูปไว้ให้ทุกมุมเลยไว้แลกเงิน เก้าพัน สำหรับฉันมันโหดมากนะ บ้านเขาอะนี่ภาพยังเห็นอยู่เลยนะในตา
อืม
โคลนแบบชั้นหนึ่งอะเต็มบ้านเลย
ทำไมมันยังต้องถ่ายวะจริงๆแล้วมันควรจะต้องแบบ
คือในข้อเสนอของเราอ่ะคุณใช้แผนที่ดาวเทียม
เออ
จิสต้า รู้เลยว่าตรงไหนตรงไหนตรงไหนคุณใช้ทะเบียนราษฎร์ครอบคุณโอนเงินเข้าบัญชีเขาไปเลย
มันท่วมเท่าไหร่ อืม อืม
เงิน เก้าพัน น่ะคุณอย่าดูถูกคน มันเล็กน้อยมากกับชีวิตคนน่ะเออ
แค่ แค่เก้าพันเองเอาคุณ let's say แบบ what if รอบหน้าถ้าคุณแบบพรรคคุณเกิดได้เป็นรัฐบาลเงี้ยแล้วคุณได้ ผมเชื่อว่าลิซ่าแล้วลิซ่าก็ตรงนั้นอย่างน้อยก็รัฐมนตรีช่วยอะไรอย่างเงี้ยมันมีอำนาจในมือแน่ๆ
อย่างน้อยลิซ่าสามารถหาไม้กวาดได้โดยไม่ขอบริจาคค่ะ
เออ เงียบเลยผมไม่รู้จะพูดยังไงเลย
อยากจะพูดแบบนี้เดี๋ยวจะหาว่าฉันแซะกระแนะกระแหนเรื่องไม้กวาดที่ฉันพูดขึ้นมาไม่ใช่เรื่องเล็กนะเรื่องไม้กวาดสะท้อน
อืม อืม
ถึงการบริหารจัดการของรัฐ
อืม
วันนี้ประชาชนเดือดร้อนเยอะมากเยอะมากสิ่งที่คุณทำคืออะไรคุณบอกว่าขาดแคลนอะไรคุณไม่ต้องบอกว่าขาดแคลนอะไรวันนี้รัฐบาลควรมีเยอะกว่าคนอื่นเพราะคนที่ขาดแคลนคือประชาชน
อืม
ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือจัดเรียงความลำดับความสำคัญให้ได้ว่าเขาต้องการอะไรและสิ่งไหนควรแจกจ่ายตอนไหนวันแรกที่เราไปเราแจกจ่ายอะไรพอข้าวเริ่มพอแล้วเราแจกจ่ายอาหารแห้งอาหารแห้งเริ่มพอแล้วเราแจกจ่ายถุงดำกระสอบใส่ขยะไม้กวาดเราเริ่มแจกจ่ายสิ่งที่มันเป็นลำดับทำไมเราถึงสามารถแจกจ่ายเหล่านี้ได้ตามลำดับเพราะเราอยู่หน้างานเพราะเกิดจากการพูดคุยเพราะเกิดจากเห็นหน้างานจริงๆเข้าไปในชุมชนชุมชนหนึ่ง
อืม อืมอืม ไป เออ
รถเราสี่คัน
อืม
เราเอารถไปเต็มเอาของไปเต็มเลยเต็มรถทั้งสี่คันมีครูฝึกที่แก อยู่กับการฝึกผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานมูลนิธิมาตลอดยี่สิบปีคนในชุมชนนั้นน่ะตอนที่น้ำขึ้นน่ะ ไม่มีใครเข้าถึงและพอน้ำลดอ่ะเราเข้าไปถึงอ่ะ
อืม
เขาก็จะลุมกันเอาของลุมกันเอาของลุมกันเอาของโดยที่เราไม่รู้เลยว่าบ้านโบ๊ทมีสามคนโบ๊ทมาเอาไปแล้วกี่ถุงอะไรแบบเนี้ยจนแบบครูเนาะเราเรียกครูครูแกบอกว่าสสเอาไงตัดสินใจสสเอาไงตัดสินใจสถานการณ์ตรงนั้นเรา
อืม เออ
ลังเลไม่ได้
เออ
เราก็เลยวอบอกว่า เราอยู่รถคันที่สองรถทุกคันเอาผ้าใบปิดแล้วเคลื่อนไปเรื่อยๆอย่าจอดเคลื่อนไปเรื่อยๆแล้วบอกเขาว่าเราจะไปแจกข้างหน้าทีเดียวถ้าลุมกันแบบนี้ไม่ได้มันจะเกิดปัญหาไม่งั้นกู้ภัยเองก็จะประสบปัญหาเราเองกลายเป็นสสที่เลือกปฏิบัติที่ให้กับคนไม่ได้หมดเลื่อนเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนไปเรื่อยๆแล้วบอกเขาว่าถ้าจะเอาของไปรับข้างหน้าลำบากสักหน่อยแล้วขอบ้านละหลังคือมันต้องสั่งการมันต้องตัดสินใจเดี๋ยวนั้นน่ะ
อืม อืมอืม อืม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 
ด้านหนึ่งสำหรับเราครูที่มีประสบการณ์ยี่สิบปีเขาอยากเห็นการตัดสินใจของเราด้วย
อืม
เราคิดว่าแก ก็ลองของว่าดูซิมันทำได้ไหม
เออ
เราเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เด็กเราไม่รู้ว่าศักยภาพเราอะแค่ไหนแต่สถานการณ์อะมันจะมันจะส่งให้เราอะท้าทายตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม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 
อืม แล้วก็ต้องขอบคุณพรรคประชาชนขอบคุณพี่เท้งขอบคุณไอติมขอบคุณทุกคนที่เอาระบบเข้ามาเสริมในวันที่ลิซ่าใช้แต่สัญชาตญาณอะความสู้ความลุยจิตวิญญาณความมุทะลุอะมันมีอยู่แล้วนึกออกไหมแต่การมุทะลุของเราบางทีเราอาจจะสังเกตไม่เห็นหรอกว่าเราอาจจะไปไม่ถึงใครอีกหลายคนแต่พอมันมีระบบเข้ามามันทำงานกันอย่างเป็นระบบมากขึ้นอะเราคิดว่ามันทำให้ภารกิจของพรรคประชาชนครั้งนี้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นเรารู้สึกว่าถ้ามันเป็นอาหารจานหนึ่งอ่ะมันมีความกลมกล่อมของมันลิซ่าบริหารจัดการความรู้สึกของคนที่ต่างที่มาขอโทษนะคะทุกคนเป็นพันธมิตรทุกคนเป็น เสื้อหลากสีทุกคนเป็นคนเกลียดส้มทุกคนเป็น
เออ
คนที่
กปปส
ไม่อยากยุ่งทางการเมือง
อ่า อ่า
อีนี่เป็นสสพรรคส้ม พออยู่กันมา สี่ห้า วันทุกคนน้องว่าไงไปน้องว่าไงไปน้องว่าไงไปอย่างเงี้ยเข้าใจไหมแล้วมันก็ต้องมันก็ต้องมีคนมีเหตุผลเข้ามาไม่งั้นลิซ่าก็จะไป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 หน้าแบบไม่หยุดเทงก็ต้องจัดการระบบเออคุณนึกออกไหมเออแล้วที่สำคัญที่สุดเรามีคนที่เชื่อใจในตัวเราอะเรามีคนที่เชื่อมั่นในตัวเราจำนวนแบบสิบ
เออ เออเออ
ยี่สิบคนเพราะฉะนั้นอะเราต้องไปเรื่อยๆเรา drop ไม่ได้เพราะมันมีคนคาดหวังกับเราอยู่อะมันมีคนที่แบบเห็นการทำงานของเราแล้วแบบเขาทำกันอย่างนี้จริงๆเหรอวะเขาไม่เคยรู้จักสสแบบนี้มันกลายเป็นว่าเราได้ใจพวกเขาการทำงานครั้งนี้อย่างน้อยๆมันลบภาพการที่บอกว่าพรรคประชาชนทำงานร่วมกับใครไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
พรรคประชาชนทำงานร่วมกับมูลนิธิอาสาสมัครได้
อืม
พรรคประชาชนทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยที่เขาไม่อยากจะถูกแปะป้ายทางการเมือง
ได้
ได้พรรคประชาชนทำงานกับคนที่ต่อสู้กับระบอบทักษิณมาตลอดชีวิตได้
เออ
พรรคประชาชนทำงานร่วมกับคนที่ชีวิตนี้ไม่เคยตื่นไปเลือกตั้งได้
เออ
ฉันอยู่กับคนหลากหลายมากสำหรับเราอะเราให้นิยามมันว่ามันเป็นภารกิจของคนมีใจถ้าเหตุการณ์ที่ประชาชนเขาจำเป็นต้องมองหาตัวแทนของเขาแล้วหนูหายไปอะพี่คิดว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าหนูจะมีหน้าไหนเอาเอาเสนอหน้าไปขอเขาเหรอเราต้องอยู่ให้เขาเห็นตลอดเวลา
อืม ไม่แต่นักการเมืองก็ควรจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วป่าวะ
ควร
มันเป็นพื้นฐานที่มันเป็นแบบ basic ที่สุดเลยป่ะที่มันควรจะมีป่ะนักการเมืองมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะใช้เงินซื้อได้ป่ะคุณ
นักการเมืองอ่ะสำหรับฉันใครก็เป็นได้แต่มนุษย์อ่ะไม่ใช่ใครก็เป็นได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นนักการเมืองคุณต้องมีหัวใจที่มันเป็นมนุษย์ก่อน
อืม
อืม